โปรดจำเอาไว้ไม่ว่าเธอจะเจอเรื่องราวใดก็ตาม รู้ไว้ตรงนี้ยังมีเรา ให้เธอโปรดรู้ฉันจะขอ อยู่ข้างเธอเรื่อยไป ประตูบานนี้ยังคงเปิดไว้ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรที่ในความรักของเราจะยังเหมือนเดิม
จำเอาไว้ไม่ว่าเธอจะเจอเรื่องราวใดก็ตาม รู้ไว้ตรงนี้ยังมีเรา ให้เธอโปรดรู้ฉันจะคอยอยู่ข้างเธอเรื่อยไป ประตูบานนี้ยัง
ก็ปีนี้นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นปีแรกของพวกเรานะคะ ก็เป็นงานใหญ่งานหนึ่งเลยที่เราได้
ใช่
ขึ้นเนาะแล้วก็รู้สึก
ได้รับเกียรติเชิญขึ้นมานะคะ
ใช่ รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเจอคนเยอะๆแล้วก็เล่นในห้างใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
อ่า
ค่ะก็เมื่อกี้ได้ไปบูธวีเฟสต้านะคะ ก็ไปซื้อน้ำมาแล้วก็ไปสุ่มกาชามาค่ะ
ไม่เกลือค่ะไม่เกลือ
ได้โปสการ์ดพร้อมลายเซ็นคุณไอชาแล้วค่ะ เย้
ก็ไปเดินดูแถวแถวบูธอาหารส่องส่องดูอ่าก็แบบมีทั้งแบบอาหารญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมแล้วแบบเมื่อวานเรากินเกี๊ยวซ่ากันอร่อยมากๆเลยนะคะ
ใช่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 
ใช่ค่ะแล้วก็มีมีอะไรอีกคะ
อ่าแล้วก็อยาก ไม่ก็อยากกินแบบอาหารญี่ปุ่นเยอะๆเลยนะคะ
ใช่ เมื่อวานมีแบบอ่ามีแฟนคลับซื้อมันเผามาฝากด้วยนะคะ ก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนคลับที่อ่าเห็นบูธอาหารแล้วก็นึกถึงขนมอะไรก็ซื้อมาฝากพวกเรานะคะ
ก็ปีนี้นะคะเราก็มีซิงเกิลใหม่นะคะ มาปล่อยที่นี่ที่แรกเลยนะคะ
สำหรับซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะคะ ชื่อว่าเพลงประตูแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ชื่อคิซึนะที่แปลว่าความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ พวกเรานะคะก็อยากจะส่งเพลงนี้เป็นตัวแทนความรู้สึกนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่แฟนคลับท้อหรือว่ากำลังรู้สึกไม่สบายใจเนี่ย แค่เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอ อลิสทั้งหก <laughs> ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นเพลงความหมายดีๆนะคะ เป็นเพลงช้าเพลงแรกของวงด้วยค่ะ
เอ้ย feedback มีแต่คนบอกว่าสวยมากเอ็ม
ใช
วี เพลงนี้
่
คือเหมือนเป็นเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่เราเนี่ยไม่เคยทำเพลงนี้ออกมาก่อนในวงเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเป็นแนวที่แปลกใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงช้าเพลงแรกแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นเพลงที่มันซึ้งแล้วก็กินใจเขามากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่พร้อมกับเบื้องหลัง เบื้องหลังที่เรียบร้อยกันหมดเลยนะคะ
เรียบร้อยอยู่คนนึง
เรียบร้อยอยู่คนนึง
ใช่ได้
เต้นกัน
ใช่ ก็เพลง เอ็ม วี ประตูคิซึนะของพวกเรานะคะ ก็เพิ่งปล่อย เอ็ม วี ไปเมื่อสดๆร้อนๆเลย แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ รับชม เอ็ม วี ของพวกเราทางช่อง Aliszt ด้วยนะคะ A L I S Z T เลยค่ะ ฝากด้วยนะ